นี่มาดูเล้าไก่กัน นี่ก็ไม้ มาหั่น เครื่องมือเก็บเข้ามาในบ้านแล้ว แล้วก็ ว่าจะต้องติดมุ้งแล้วล่ะ เพราะแมลงเยอะมากเลย ยุงก็เยอะ อันเนี้ยยังไม่เสร็จนะ เพราะว่าต้องเหลาเสี้ยนออกด้วยนะข้างล่าง อันเนี้ยติดแล้ว เนี่ย สองอันเนี้ยติดแล้ว อันนี้ยังที่เหลือยังหมดเลย บางอันมันเบี้ยวไม่ตรงอย่างอันเนี้ยดูดิ เนี่ย มันเบี้ยวเว้ยว่าจะไม่เอาต้องหาอันตรงๆแบบเนี้ย เดี๋ยวต้องหาอันตรงๆแบบเนี้ย อันนี้ก็ตรง เนี่ย ไม้ไผ่หนึ่งลำก็ผ่าได้สี่อัน ก็ทำอยู่เท่านี้ไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่เลย เดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่ารางอาหารจะทำยังไงดี เนี่ย ต้องมาเหลาเสี้ยนออกมันเลยช้าไง เนี่ยไอ้พวกแบบเนี้ยแม่งทิ่มมือ อะไรวะเนี่ย โอเคก็จบแล้ว ไม่มีอะไรถ่ายแล้วล่ะ บ๊ายบายดีฝ่า บ๊ายบายครับ